เอริก เทนฮากครับบอกว่าการเป็นกัปตันทีมของแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการได้ลงเล่นหรือไม่ได้ลงเล่นนะครับจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับการเป็นกัปตันทีมไม่เกี่ยวนะครับ เทนฮากครับนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชี้ว่าปลอกแขนกัปตันทีมของแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยไม่ได้การันตีโอกาสในการลงสนามเสมอไป เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษครับอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยหลุดเป็นตัวสำรองครับในเกมที่ทีมเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ2-1โดยเกมดังกล่าวครับกุนซืออย่างเอริก เทนฮากครับใช้ราเฟล วารานครับยืนคู่กับริซานโด มาร์ติเนสกองหลังคนใหม่นะฮะ และในตอนนี้ครับแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยต้องสู้เพื่ออนาคตของตัวเองครับในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่ทางเอริก เทนฮากครับชี้ว่าปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวรับประกันว่าเจ้าของเนี่ยจะต้องได้ลงเล่นนะฮะ มาฟังคำพูดของเอริก เทนฮากกันหน่อยนะครับที่เขาพูดถึงแฮร์รี่ แม็กไกวร์เขาบอกว่า โอ้ผมไม่คิดว่ามันมีความหมายเมื่อคุณเป็นกัปตันทีมคุณพร้อมที่จะเล่นอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีราเฟล วารานอยู่ในทีม ต้องบอกว่ามันมีการแข่งขันในทีมและเราต้องการสิ่งนั้นรูปร่างของวารานนั้นสูงใหญ่เมื่อทีมต้องการเขาเขาก็จะอยู่ตรงนั้นส่วนโปรไฟล์ของเขาเนี่ยรูปร่างและความสำเร็จของเขาในอดีตแสดงเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเรามีเกมมากมายให้เล่นและเราสามารถเห็นมาได้จากเกมหนึ่งไปยังอีกเกมหนึ่งได้เราต้องการอะไรเรามีตัวเลือกมากมาย อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากครับที่มีต่อแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับเขาบอกว่าการเป็นกัปตันทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้ลงเล่นเสมอไปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ